เฮ้ยพ่อทำท่าอะไรวะ
จะดูว่าขาในอ่ะที่มันเบียดกันอ่ะมันมีมากน้อยแค่ไหนมันมองไม่เห็นไงมองไม่เห็น
อ๋อ อ๋อโอเค
มีไหมเนี่ยขาในเบียด
ไม่ใช่ได้เป็นกระจาย
วันนี้ครับจะเอาเทคนิค3เทคนิคเพื่อแก้ขาในเบียดมาให้ทุกคนครับทำได้ง่ายๆที่บ้านก็ทำได้ที่ไหนก็ทำได้นะครับอุปกรณ์หาเอารอบๆตัวเรานั่นแหละครับนะครับแล้วไปทำอะไรดีกว่าครับ ท่านี้ครับ เราจะก้าวไปให้ไกลที่สุดนะครับ สมมุติว่าเราไม่มี แท่น หรือเบาะหรืออะไรก็ตามครับไม่ต้องใส่ครับก็คือเป็นพื้นธรรมดาเลยนะครับโอเคครับเราจะก้าวไปที่ไกลที่สุดครับเอามือวางไว้ที่ เข่านะครับ เราจะลง10ครั้งครับ ขึ้นไม่ต้องสุดนะครับขาหลังแตะก็ได้ไม่แตะก็ได้ครับถ้าไม่แตะก็จะดีครับ1 2ให้มันเข้าตรงนี้ครับ3ให้มันเข้าตรงนี้ครับ4 5 6เน้นตรงนี้7บีบตรงนี้ขึ้น8 9 10ครูเคนเอามือออกค้างไว้ครับ1 2 3 4 5อีก10ที่ไป1นี่คือข้างเดียวนะครับ2 3 4 5 6 7 8 9 10ยกมือขึ้นครับ1 2 3นิ่งๆ3 4 5ขออีก10ที่1 2 3มือใช้น้อยที่สุดครับ4 5 6 7 8 9 10
โอ้โห้
โอ ยหันมาทางนี้หันมาทางนี้ หันมาทางนี้หันมาทางนี้ เร็วๆ
ขาแทบจะเป๋ โอ้ย
ไปไปไป มา ไป1 2 3 4ก้าวไปให้ไกลที่สุด5ครับ6ครับ7 8 9 10ยัง10แล้วยกมือออกครับครูเคนย่อลงไปย่อลงไป1 2 3 4 5ไป10ที่1 2 3
โอ้โห
4เน้นขาใน5 6 7 8 9 10ยกมือออกครับ1 2 3 4 5โอเคไป10ที่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
โอ้ย
ไป มืออยู่ตรงนี้ก้าวไป ลาก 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 สลับข้าง
ไปได้ไงวะ
ไป ลากใช่
โอ้โห โอ้โห
<laughs> เชือกขาดเลยครับ
มาครับ
ไป ลง
โอ้โห
ขึ้นโอเค ไป
โอ้ย เชือกไม่น่าขาดเลย อึ๊บโอ้ย ฮึบโอ้ย ฮึบ โอ้ย
อีกที
ฮึบโอ้ย โอ้โห
ท่าที่3ง่ายๆลดขาในเบียดนะครับใครนะครับ เอานอนอยู่ที่พื้นนะครับเอาหมอนนะครับรองไว้ที่ก้นนะครับที่เอวนะครับแล้วก็ชูขึ้นตรงๆนะครับ เสร็จแล้วก็ แค่งอเข่าลงครับ แล้วก็ยันขึ้นไปนะครับอันนี้คือ ทำสลับกันได้เลยนะครับทำตามผม10ครั้งแล้วก็ทำตามครูเคน10ครั้งนะครับนั่นคือ1เซตนะครับมา4 5มา6เวลาดันขึ้นไปเหมือนถีบอะไรขึ้นไปนะครับ7มา8เหมือนถีบอะไรขึ้นไปหน่อย9ขาในจะได้ออกแรงนะครับ10โอเคครูเคนหยุดครูเคนทำตามผมนะครับผมทำตามครูเคนครับ สามารถเพิ่มนะครับจำนวนครั้งขึ้นไปได้เลยนะครับ2 3 4 5 6ถ้าใครขาตรงไม่ได้นะครับงอเข่าเล็กน้อยได้ครับ7 8ถ้ามีถุงทรายใส่ที่ข้อเท้า1กิโลยิ่งสวยงามเลยนะครับ9อีกทีนึง แล้วก็10 2ท่านี้ครับทำสลับกันนะครับอย่างละ10นั่นคือ1เซตครับ อย่างละ15อย่างละ20เพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือเทคนิค
โอ้โห
แก้ขาในเบียดครับเทคนิคแบบนี้มันมีเยอะมาก ถ้าอยากรู้ว่ามันมีอะไรบ้าง ลดส่วนไหนบ้างครับมาสมัคร Membership กับเรา ช่วงนี้โปรโมชั่นพิเศษสำหรับทุกคนเลยครับเป็นเท่าไหร่นะ
ครับผมเพียงแค่ 1,599 บาทครับผม
แล้วก็อย่าลืมครับนอกจากเทคนิค การลดส่วนต่างๆแล้วเนี่ย เรายังมีตารางอาหาร
ใช่ครับ
<laughs> มาอัปเดตให้ทุกอาทิตย์ตลอดทั้งปีเลยครับอย่าลืม รีบชวนเพื่อนๆมาสมัครกันครับ